สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานอีกแล้วนะ ท่านอาจารย์โอ วันนี้ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป อย่าลืม เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น เอาเป็นว่าถามในสิ่งที่ควรถามนะ กดแชร์ออกไปครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ หรือให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วค่อยถามเข้ามานะ มาครับ กดแชร์ออกไปครับ เอ่อ รายการของท่านอาจารย์โอ้เนี่ย เป็นรายการที่ดี นะ มีสไตล์ เราจะดูดวงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ กดแชร์ออกไปครับนะ ทำตามมารยาทกลางครับนะ
เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้
วชื่อเล่นคำถามนะคะ
้ว
บางทีถ้าเราไม่บอกออกไปว่าคุณชื่ออะไรคุณก็จะไม่รู้ว่าเราตอบให้คุณ แล้วคุณก็จะมาถามอีกว่าเห็นหนูผมไหมครับ เห็นหนูไหมคะ ตอบให้หรือยังคะอะไรเงี้ยคือปัญหาก็คือว่าต้องพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ แชร์แล้วล่ะคุณสปายแชร์แล้วล่ะอาจารย์เห็นแล้วนะคะ ขอทำถูกกฎนิดนึงเนาะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ อ่ะแชร์แล้วแล้วไงต่อ ชื่ออะไรคะ เอามาในคอมเมนต์เดียวนะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ขายโทรศัพท์จะรวยไหมครับอ้าวขายโทรศัพท์จะเฮงไหม คุณสปายนะคะ
อยู่ที่เราทำไว้ครับ ถ้าเราขายสม่ำเสมอ ขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็นผลดีกับเราโดยธรรมชาติ ถามว่าจะรวยไหม มันอยู่ที่การบริหารจัดการตัวเงินของคุณว่าคุณเนี่ย ว่าลงทุนแล้วอ่ะ มันไปรอดไหม
อาจารย์ท็อปไม่ได้นี่นะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่เวรกรรมนะเป็นไพ่การกระทำไพ่กรรมคำตัดสิน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเองทำจริงๆทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไพ่ขึ้นมาอย่างนั้น
มันอยู่ที่เราบริหารจัดการเองไง
อืม
อืม ถามว่าความรวยเนี่ย ทุกคนก็อยากมีความรวย แต่ถ้ารวยแล้วเราไม่มานะ เราไม่วางแผน มันก็รวยยาก แต่ถ้าเราวางแผนมันมีโอกาสรวย แต่เราต้องวางแผนนะ เวลาเราเรามีเวลาว่างทั้งวันเราก็ไปนั่งสวดมนต์สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวานอภิราภาภวันตุเมมหาปัญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเต พุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิเรทโยวิเรโคนายังวิเรหิงสาวิเรทสีวิเรทสามวิเรทโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสวัสดิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรออันนี้คือ ผมให้ไปสวดบทนี้นะ สวดให้ฟังนี่คือนำร่องไปไม่ได้สวดให้ ถ้าสวดให้นี่ผีเราสวดให้ผี แต่ถ้ายังเป็นคนอยู่อะสวดเองจะดีที่สุด
บทบทเนี้ยค่ะสวดสวดเวลาเราอยู่ที่ร้านรอลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าเรา
มันจะขายดีเอง
ว่างๆหรือนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
มีเวลาสักนิดนึง
อ่ะมา แชร์แล้วไก่
แชแชร์เล้าไก่ค่ะ
อืม
คนชื่อทศเทพทศเทพลืมเราหรือยังคะ
เขาติดต่อได้ครับ ถ้าจะติดต่อจริงไพ่มันบอกว่าติดต่อได้นะ อืม
คือถ้าเขาไม่ติดต่อคุณหรือว่าเขาเงียบไปแสดงว่าเขาคือยังยังไม่
มันเรื่องของเขานะ พูดตรงๆว่า
อืม
มันติดต่อกันได้ ถ้าจะติดต่อจริงๆ อ่ะเอาแค่นี้แหละ
อ่าใช่
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ นะ
อ่าขอบคุณครับแม่นมากๆขอบคุณครับ
เพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะ ผมก็นั่งสวดมนต์บทนี้อยู่ทุกวันอ่ะ บวชไปสวดไปเรื่อยๆๆนะ ผมเชื่อในในบทนี้
สวดแล้ว มันเป็นคาถาปัจเจกพระพุทธเจ้านะคะพระพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ก็คือว่าเป็นคาถาเงินล้านนั่นเองนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะคาถาพระเจกพุทธเจ้าอยู่ส่วนท่อนกลาง แต่ท่อนบนอ่ะเป็นของพระเรวัฏฐพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคือสัมมาสัมพุทธนะครับ ทั้งห้าพระองค์นะครับนะ
อืม
อย่างนาสังสิโมเนี่ยเป็นของพระสัมปจิตฉามิเนี่ยเป็นคาถาของพระเรวัฏฐพุทธเจ้าก็แปลว่ากระดอนกลับ อย่างสัมปสัมปติฉามิเนี่ยแปลว่าตบะเดชะ นะนาสังสิโมนี่มีเมตตามหานิยมเป็นองค์สัมมณโคดม
เขาบอกว่าท่อนไหนนะที่ไล่คุณไสยอะ
อืมของพระเรวัฏฐะไง สัมปจิตฉามิไง
สัม สัมปจิตฉามิ อันนี้ไล่คุณไสยได้
อืม
ถ้าเกิดว่าเหมือนถ้าเกิดเราเรารู้สึกว่าเราโดนอะไรไม่ดีมาเนี่ย สัมปจิตฉามิ
อืม
สัมปจิตฉามิ สัมปจิตฉามิ ตั้งใจท่องนะคะ ตั้งใจท่องค่ะ
ถ้าอยากขายดีนะมีความเจริญรุ่งเรืองนี่ครับพระพิฆเนศนะปางเสวยสุขนะสวยงาม
โอ้ อันนี้ สวยสุขแล้วไปใกล้หน่อยได้ไหมคะอาจารย์
ปางเสวยสุขครับสวยงามครับอลังการงานสร้างนะติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะเออ นะ คือเราเราเราแนะนำนะเออเราแนะนำ
สบาย อันนี้สบายกินอยู่สบาย กินอยู่สบายนะคะ อันนี้ปางนี้
อืม อืม
นั่งนั่งนอนนอนกิน
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้นี่นะอัมพาตนะ หมายถึงว่า นั่งกินนอนกินเห็นไหมสบาย ชีวิตสบายร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย
มีเมตตามหานิยม
สบาย
อืม ไปครับนะ
มีไหมมีไหมเพจนี้ อ่า เดี๋ยวออกไปดูอีกแป๊บหนึ่ง เออ
อืม
ออกไปดู มีมาไหม มีมาไหม
อ่ะเดี๋ยวโฆษณาไว้ก่อนแล้วกัน
ขอให้อาจารย์โอ้มีโชคลาภนะครับ ผมก็อยากได้ครับ ผมมีแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
อะไร
อืม
นะไปครับนะติดต่อดูดวงนะครับแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่
ค่ะ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลและเศียรครูค่ะ
นะตามนี้ครับผมนะและนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนาเมตตรามหานิยมครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ อ่าผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้า อย่างตอนที่ผมทำไมผมถึงต้องมานั่งสวดพระคาถาเงินล้านในการบอกคน เพราะยุคนี้เขาเรียกยุคอภิญญาใหญ่
อืม
คนที่จะอยู่รอดปลอดภัยก็คือคนที่สวดมนต์ คนที่
ไม่ออกไปเที่ยวข้างนอกสวดมนต์อยู่ที่บ้านปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน
อืม แล้วก็เหมือนกับว่า ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็
ค่ะเก็บตัว
อืมอืม
อ่าอะไรอะบอกเลยดิ
เขาเรียกยุคอภิญญาใหญ่เป็นยุคของคนสวดมนต์ที่จะมีชีวิตรอดเจ็ดปีนี้จะเป็นการทดสอบคนครึ่งโลก
อืม
ถ้าไม่สวด คนจะค่อยๆเป็นโรคแล้วหายไปจากโลก โรคกับโรคนี่ไม่เหมือนกันนะโรคเนี่ยคือ โรคที่เกิดขึ้น
อืม
นะมันเยอะนะครับนะเดี๋ยวตายทุกวันอะวันละสี่สิบสามสิบยี่สิบตายกันทุกวันอะทุกวันเนี้ย
ทั่วโลกเท่าไหร่ไม่รู้วันละ
ก็ตายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอินเดียนำแล้วตอนนี้นะอินเดียเริ่มนำแล้ว อืม
อืม
นะเป็นอาวุธชีวภาพนะ คือถ้าเราสวดมนต์เนี่ยเสริมดวงเสริมราศีเนี่ย ดวงเราอ่ะจะเข้มแข็งและปลอดภัยนะเพราะว่าอายุเราเนี่ยถ้าพูดไปตรงๆนะ คนเราเนี่ยที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ย มีคำพยากรณ์เมื่อสามสิบปีก่อนว่าจะมีการทดสอบ ทดสอบความเป็นมนุษย์ทดสอบบารมีมนุษย์ด้วยการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ด้วยการว่า ใครสวดมนต์ยุคมันเป็นยุคเขาเรียกว่ายุคศิวิไลอ่ะถ้ายุคไหนที่คนสวดมนต์เนี่ยยุคนั้นน่ะคนที่คนที่สวดมนต์จะอยู่รอดปลอดภัยแต่ถ้าใครไม่สวดมนต์จะอยู่ไม่รอดปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บจะรุมกิน จากโรคจากจากโรคโรคโรคโควิดในตอนนี้ต่อไปจะมีโรคระบาดใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะอืม
มาอีกเหรอ
สวัสดีค่ะชื่อจูน
อ้าวมีเหรออ่ะ ชื่อจูนใช่ไหมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอเช็คดูก่อนไม่ใช่นะ ก็ บอกว่าเป็นศูนย์เป็นเป็นการปฏิบัติธรรม
ยังไม่เห็นนะคะ
นะเออเป็นการปฏิบัติธรรมนะ
เห็นแต่คุณสปายที่บ้านผมมีพระพิฆเนศปางนั่งนะคะ ผมนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เลยครับค่ะดีแล้วค่ะ เหมือนกันเลย
นับถือยังไม่พอครับต้องสวดด้วยครับสวดบูชาด้วย เพราะทุกวันนี้ต้องบูชาจริงๆครับด้วยใจแท้ครับนะแล้วก็เขาจะวัดบารมีคนครับ เขาเรียกยุคศิวิไลครับคนที่เรียกว่าไม่ดีหรือคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย
อืม
จะค่อยๆทยอยตายไปจากโลก
เอาเป็นว่าถ้าเป็นคนดีแต่ว่าไม่ปฏิบัติธรรมไม่สวดมนต์ก็ยังแย่เลยนะ
ก็ยังแย่บอกตรงเพราะว่าก่อนยุคเขาเรียกว่ายุคยุคอภิญญาใหญ่เนี่ย
อืม
เขาเอาชีวิตคนครับนะเอาชีวิตคนเข้าไปร่วม ถึงเราไม่อยากไม่อยากไอ้นี่ด้วยเราก็ต้องทำนะผมมาตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยตื่นเช้ามาก็มานั่งสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันนะ ถามว่าสวดเพราะอะไรก็ต้องสวดนะครับนะเพราะว่าเจริญเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพุทธเจ้าเป็นอารมณ์
เขาบอกว่าคืนนี้ผมจะสวดมนต์ครับเขาว่าอย่างนั้นนะคะคุณสปายนะคะ
นะ ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
เอ๊ะสปายชื่อสปายทำไมชื่อสปายอัฐอัฐชากรนะคะ อืม
ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันผมเริ่มจากการสวดมนต์นะตอนแรกๆอ่ะผมก็คิดว่าจะไปสวดตอนกลางคืนแต่พอนานๆเข้าอ่ะผมก็สวดทั้งเช้ากลางวันเย็นนึกออกเมื่อไหร่ก็สวดไปเรื่อยนะ
ใช่ถ้าเราคิดนะว่าเราเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนอนค่อยสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออผมสวดทั้งวัน
เราเราจะไม่ได้สวดค่ะเราจะไม่ได้สวดเลยถ้าเรานึกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ว่าเออสวดมนต์นะอันน่ะเราสวดไปเลยตอนนั้นน่ะ
อืม มันจะได้ขึ้นมาเองเลยนะ
อืม
เนี่ยอย่างทำไมทำไมผมถึงแบบว่าปุ๊บปั๊บสามารถสวดได้นะปุ๊บปั๊บสามารถสวดได้เลยอะไรเงี้ย
คุณสปายอัฐอัฐชากรก็บอกว่าวันที่ราหูอมจันทร์ผมก็สวดครับ
จริงๆผมสวดทุกวันครับผมไม่สนนะครับราหูจะอมไม่อมราหูจะเข้าจะออกอะไรผมสวดหมดนะครับนะ นะมันถึงเสียงมันถึงได้ออกแบบเนี้ยสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายังเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสังมานีมามาพุทธสัสวาหงสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะคือมันไม่ ราหูจะเข้าราหูจะออกราหูจะไปราหูจะมาผมไม่เคยสนเลย <laughs> ผมสนอย่างเดียวอ่ะวันนี้ขอให้ได้สวดพรุ่งนี้ก็ได้สวดบางทีก็สวดสลับบท สลับบทบางทีก็สลับบทเป็น นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอากีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
มิ
จะก็สวดอย่างเงี้ยสวดไปทุกวันนะแบบสวดให้เหมือนลมหายใจเราอะนะอ่ะหมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการยิปซีโอสิริกรครับนะ อืม
อืม